ตั้งแต่เริ่มคลินิกมาครับก็ใช้ตัว ProClinic มาเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย รู้สึกว่าโปรแกรมค่อนข้างใช้ง่ายครับแล้วก็ดูไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากเลยตัดสินใจเลือกที่จะใช้ ProClinic ตั้งแต่แรกเลยครับเป็นคลินิกสูตินารีเวชเฉพาะทางนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับทั้งมีการทำ repair ตรวจภายในอัลตราซาวด์แล้วก็ปัญหาสุขภาพผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นตรวจสุขภาพผู้หญิงนะครับคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทำวัคซีน เอช พี วี นะครับคลินิกอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ สำหรับ ProClinic ที่ชอบตั้งแต่แรกเลยก็คือเรื่องของการจองการทำนัดทำวางมัดจำอะไรแบบนี้ครับคือมันค่อนข้างจะง่ายแล้วในเรื่องของการ set up โปรแกรมเกี่ยวกับรายการของคลินิกว่ามีอะไรบ้างคือตรงนี้ระบบตรงนี้มันค่อนข้างง่ายมากแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายแล้วก็ทำทำเองได้ง่ายอะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ลองเล่นเองก่อนพอให้ลิงก์มาแล้วพอดีว่ายังไม่ได้ train นะครับก็เลยลองเข้าไปดูลองเข้าไปจัดการเองทั้งหมดก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันไม่ยากมันสามารถที่จะทำเองได้ไม่ซับซ้อนไม่ไม่วุ่นวายอะครับโดยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามารถที่จะแบบ manage เองได้ทำเองได้ set set ทุกอย่างเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่นะครับไม่มีอะไรที่กังวลมากมายเพราะว่าใครก็ได้ครับก็สามารถที่จะช่วยลงข้อมูลได้เพราะว่ามันง่ายอะครับไม่มีอะไรที่กังวลนะครับผม มีหลายครั้งนะครับที่แบบโอเคบางทีเราใช้งานโปรแกรมไปอาจจะมีติดบ้างบางจุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีทีมงานที่มาช่วย support ช่วยแก้ไขช่วยสอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้ใช้งานได้ flow มากขึ้นนะครับแบบไม่ไม่ติดอะไรครับผม